โรงแรม Marriott สุรวงศ์ครับผม ซึ่งก็คือร้าน Kissuisen Kissuisen เนี่ยเขาได้ inspiration มาจากธาตุดินน้ำลมไฟครับผม ชี่ชี่คือดินนะครับผมชั้นแรกเป็นอิซากายะเป็นโอมากาเสะชื่อเซฟุนะครับ มิสึก็คือเขาจะเป็นสาเกบาร์คาเอ็นจะเป็นไฟ อันนี้เป็นโซนเทปันยากิ เนื้อวากิวพวกนี้คุณผู้ชมเขาก็จะตั้งชื่อตามแต่ละเมืองเนาะ อย่างมัตสึสกะเนี่ยอยู่ที่จังหวัดมิเอะนะครับผม เล็กรู้สึกว่าเหมือนมัตสึสกะเนี่ยจะมีมันกว่า แล้วมันเขาอะจะเป็นหอมแบบเข้มข้น ปลาฮอกเกะ ผมชอบปลานี้มากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นปลาที่แบบเนื้อเยอะอะ มันมันหอมหอมๆอะ อืมนี่คือปูที่ผมชอบที่สุดในชีวิต เอาไปผัดเนยกระเทียม อืมข้าวอร่อยมากร้านนี้ คือข้าวเขาจะเป็นแบบนุ่มหนึบ แต่ว่ามันไม่ติดกันอะ เรียกว่าร้านนี้เหมาะมากนะครับผมกับ Kissuisen แล้วเขาเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็พักไปเปิดอีกทีตอนห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับผมกับ Kissuisen ผมอยู่ที่ Marriott สุรวงศ์นั่นเองนะครับผม